ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจำลองสหายลุงพลนะคะ วันนี้ก็มาอัปเดต เอาแม่หยังคืออึ มาอัปเดตน้องบุญรอดค่ะ บุญรอดพาเฮงนะคะ ค่ะ บุญรอดพาเฮงเนาะ <coughs> จ๊ะเอ๋ คือแต่งตัวหล่อแท้ เจ้าสิไปไส แหม เอาโบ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 เบ เอาโบโบเบ เอาโบโบโบ บุญรอดกินข้าวหรือยังครับ
ยังครับ
เอาขาออกไหม คือน้ำลายเหยเตเชะแท้ยามมื้อเช้า โอ้ อันนี้